สวัสดีครับคุณซูซอน
ภาษาชาวบ้านชาวบ้าน
โอ้ไวมากนะครับคุณขวัญครับคุณขวัญ
ตามชาวบ้าน
คุณโค้ชเพชรสายฮาออนไลน์ครับข้ามมาข้ามตัวยุทธมาเลยครับข้ามยุทธมาเลยครับ
ที่วัดพลเรือนไหม
คุณศรีจันทร์นะครับ
นะครับ
คุณเจวาสวัสดีเอาคุณยุทธอีกเอาคุณยุทธอีกเอาไม่มีชื่อก็ยุทธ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 เลย
เขารู้จักที่วัดพลเรือนเข้าใจหลักการ แบบไหน
คุณปูยาสวัสด
เคยีฝึกค่ายลูกเสือ
คุณแจ็คก็มาสวัสดีคุณแจ็ค
แบบไหนแบบนั้น
ขอบพระคุณให้กับกดไลค์เดอะแคร์นะครับ
ขึ้นมาจอยกันอย่างนี้
<laughs> กดไลค์กดแชร์
คือคำสั่งของคุณพิพัฒน์
<laughs> มันติดปากครับขอบพระคุณครับคุณกด มันติดปากคำว่า take care ไงมันก็เลยกดไลค์กดแชร์ก็อันเดียวกันนะครับ
เร็ว
สวัสดีค่ะ
ไม่กัดไม่กัดเชื่อเลย
นี่ต้องทักทายกันอย่างนี้ถูกต้องนะครับ
เอาอาสาสมัคร
โอ้ยให้เงินของขวัญพี่น้องมากันตะกองกัน เอาเลย 65 เหรียญเลยวะดิ
ครับประเภทไหนครับประเภทไหน เพื่อนลูกเสือ
เชิญเพื่อนก็ขึ้นจอว่าไม่มีใครขึ้นเนี่ยยุดใหม่แล้วดิ
เกี่ยวกับขอขึ้นมา
ผมอยากให้ยุดใหม่นะจะเปิดโค้ดให้นะ
ท่านครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากนะครับสำหรับ กดหัวใจให้รัวๆของโค้ชเพชรสายฮาออนไลน์พารวยนะครับ
เอานะครับ